สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงลำปางครับ มาถึงลำปางต้องมานั่งรถม้าครับ ตอนนี้เราก็ มานั่งรถม้ากันครับ ลูกชายอยากนั่งครับทักทายกล้องหน่อยครับ
อากาศดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สัญลักษณ์ของลำปางคือรถม้าครับ
ต้องมานั่งให้ได้ใครจะมา
เรากำลังได้ครับ นั่งรถม้านี่ค่าบริการเท่าไหร่ครับเนี่ย
คันละ300 บาทครับ
300 บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนมาลำปางก็มาบริการนั่งใช้บริการรถม้า แต่ตามค่าบริการ300 บาทครับ
ไม่แพงพอดี
300 บาทวิ่งมีไกลไหมครับเนี่ย
ไปครับประมาณ5-6 โลนะประมาณ
5-6 โลนะครับ
ใช้เวลาก็ประมาณ20 กว่านาทีครับ
โอ้5-6 โลใช้เวลา20 กว่านาทีครับ ดูพี่มาเขาวิ่งเหมือนไม่เหนื่อยเลยนะไม่รู้ เหนื่อยป่ะ นะครับบรรยากาศ
อันไหนได้ไงมันเป็นสัตว์อากาศก็ด
เมืองลำปางครับ
กลางีคืนนี่หยุดวิ่งกี่โมงคะ
ก็เมื่อคืนนี้เขาก็ไม่มีงานนะก็เช้าหน่อยครับผมประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มกว่า ถ้ามีงานครับงานเขาดาวมีอะไรก็ดึกหน่อยครับประมาณ 5 ทุ่มเนาะ5
อันไง เออ
ทุ่มกว่า
เราก็จะได้ตังค์เนาะ
นี่ครับ
ครับได้ตังค์ช่วงนั้นนะครับผม
เออ
ดูคนหน่อยดีกว่าเข้ามานะ
ใช่
เที่ยวเปล่าๆเนาะ
ก็อยากนั่ง
ลำปางเขาก็นั่งเช้าๆครับถึงจะไม่ร้อนครับ
ครับ
ตอนเช้าๆอากาศก็จะเย็นสบาย ครับ
เชียงใหม่เชียงรายแพร่น่าน
อ๋อ
ตอนนี้ก็เป็นตลาด
ตลาดผลไม้ตลาดส่งผลไม้
ผลไม้ครับ มีผักผลไม้เยอะแยะเต็มไปหมดครับ
จะเน้นสดๆครับถูกราคาถูกตอนนี้ รอถูกราคาถูกรอบนอกยังรับได้หมดเลย
อ๋อดูนี่นะครับตลาดผลไม้ครับ
โอ้ว้าว น่าเดิน
โอ้มีแต่ผักผลไม้เต็มไปหมดนะครับ
สดสดจากสวนจากไร่จากสวนเลย เนี่ย
บรรยากาศเมืองลำปาง
โอ้โหเกรปฟรุตถูกเกรปฟรุตถุงเบอเริ่มเลยอะโวคาโด
มีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองลำปางครับ พ่อหลักเมืองลำปาง นี่ครับถ้าเรานั่งรถมาเราก็จะได้เห็นเมืองลำปางครับอันนี้อันเหลืองๆนี่อะไรครับเนี่ย
เท้า
อันนี้เป็นเขาเรียกพิพิธภัณฑ์นะ
พิพิธภัณฑ์
ครับอันนี้เป็นแหล่งใหม่กำลังมา ใหม่เลยกำลังเปิดได้ใหม่
แต่เรายังไม่เปิดใช่ไหมครับเนี่ย
เปิดครับเปิดวันธรรมดาเปิดนะเปิดทุกวันแหละ
พิพิธภัณฑ์อะไรเนี่ยพิพิธภัณฑ์อะไรวะ
เขาเรียกของเก่าครับของโบราณ
museum โอ้ museum หมายถึงว่าของเก่าๆครับ museum
ครับเขา พบตาม บ้านนอกอะไรเขาเก็บเขาเอาไว้ข้างใน
มีเสียด พิพิธภัณฑ์ของเก่าครับ
ก็เจอรถม้าไงก็เห็นรถม้า
รถม้า วัดป่า
มาดู
อ่านว่า ป่าดัวโอ้โหอ่านยากจริงนะ
รถมาจะจอดตรงนี้เยอะหน่อยตามคิว
วัด นี่ครับรถม้า อยู่ตรงวัดป่าดัวครับมีจุดบริการรถม้าเหมือนกันครับ
สับเปลี่ยนกัน
อันนี้วัดบุญยืนครับ
ว่าใครใกล้ตรงไหนก็จอดตรงนั้น
ป๊าป๊าทำไมม้ามันไม่ร้องอ่ะ
วัดบุญยืน
จอดเหมือนวินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ป๊า
ค่ะ
ทำไมม้ามันไม่ร้องสักกับ
จะดีกว่ามาไซค์รับจ้างหน่อยเพราะว่ามันคิวสามารถจอดได้ทุกคิวอ่ะ
จอดได้ทุกที่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ เราวันนี้เราอยากจอดตรงนี้ก็จอดได้แต่
ทำไมเราเสียงมันเยอะมัน
อ่า
ถ้าต่อไปเวลาเข้าคิวกันไป
กลับแบบนี้
กราบเท้าไง
คงจะหาดีกว่ามอเตอร์ไซค์เนาะ
เล็บเท้าเขา
ครับผม
อ๋อ
ม้า
เราแล้วแต่ว่าเราจะจอดตรงไหน
ม้าตัวหนึ่งคงจะแพงเนาะ
อย่างนี้ก็ตัว50,000-60,000นะครับเฉพาะมานะถ้ารถก็60,000ก็แสนกว่าได้นี่นะ
เออ แพงกว่า
ครับก็
รถคันหนึ่งเนาะ
ทั้งชุดนะครับชุดหนึ่งประมาณค่าคันนี้เราก็120,000 130,000
เออ
แต่เราหาได้เรื่อยๆเนาะมันเป็นยังไงอ่ะมันหามันไม่ถือว่าได้ทีเดียวหมดอ่ะก็กินไปเรื่อยๆกินไปใช้ไป
จ้า จ้า ไปเรื่อยๆ แต่เวลาเราซื้อมาเนี่ยเราก็ไปลงคิวกับเขาใช่ไหม
ครับผมเราขึ้นกับสมาค้มรถมาแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เพิ่มละ
โอ เออไปขึ้น เออมันเยอะแล้วใช่ไหม
เขาครับแต่ถ้าจะผมจะเลิกกับซื้อคิวต่อเนี่ย
เออซื้อคิวต่อก็จะ
ผมต้องเลิกกันนะไม่ขับไม่ได้ละ
จ้า
เขาปิดตา
ซื้อคิวต่อ
ครับ
เขาปิดตาเหรอ
หยุดตาไม่ให้เห็นข้าพนมลงไปข้างหน้า
ซื้อคิวเหมือนวินมอไซค์เนี่ยเนาะ
ครับคิวอ่ะต่อเลยใช้ป้ายทะเบียนรถผมไม่แหละยกป้ายทะเบียนไปใส่
เออ ไม่ใช่
อืม
ถ้าจะเอาตรงนี้
เยอะเกินมันก็ไม่ได้มันก็
ครับเดี๋ยวนี้เขา
เกินไปเนาะ
ให้ขนาด
มันเยอะเกิน
ควบคุมดูแลยาก
นี้ละครับผม
เยอะเกินเดี๋ยวนักท่องเที่ยวมาไม่เยอะเดี๋ยวไม่มีรายได้กันแย่เลย
ครับ สมัยพ่อขับก็100 กว่าคันนะสมัยก่อนเยอะ
เออทุกวันนี้มีกี่คันครับทั้งลำปาง
ตอนนี้เหลือประมาณ80 กว่าคันครับ
อ๋อวันนี้ทั้งทั่วทั้งลำปางมี
ลดลงเยอะ
รถเหลือ
รถม้า 80 กว่าคันนะครับ
แต่สิบ
ครับเหลือครึ่งอ่ะเกือบ
คิว
80
ครึ่งอ่ะ
ต้องอนุรักษ์ไว้แหละ
คิว
ครับผมมันเกือบจะหมดแล้วแหละช่วงก่อนก็เกือบหมดพอดีคนแก่คนเขาไม่มี ลูกมีหลานเสริมนะก็เลิกไปสมัยก่อนอ่ะ
อืม อนุรักษ์ไว้ก็ดีมาลำปางก็บอกว่าไม่ได้ขี่รถม้าไม่ถึงลำปาง
ครับ มันเป็นของขึ้นชื่อนะของ
เออ
เออ
ขึ้นชื่อเมืองลำปาง
ใช่
แต่ถ้าไม่มีรถม้าเนี่ยผมก็ไม่ได้มาพักที่นี่แล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็ผ่านไปนู่นแล้ว
ใครก็ถามว่านั่งรถมาลำปางครับชม
เออ
อืม
บรรยากาศยามค่ำคืนบ้างยามตอนกลางวันบ้างเป็นยังไง
เพราะว่ามีรถม้าเนี่ยถึงได้มานอนลำปาง
ครับ
ไม่รู้อยากอะไรนั่งอะไรนะครับ นั่งรถม้า ไม่ไปยืนดูม้าเหรอลูก
ม้าอย่างนี้เหรอคะ
ครับผมความคือตรงนี้เราก็ไปดูที่เขาเพาะ
แถวนี้เขามีให้แบบเยี่ยมชมอะไรอย่างเงี้ย
มีเขาก็อยู่เกือบข้างนอกเมืองนะ
ฟาร์มม้าอย่างเงี้ยเนาะ
มีครับอยู่ข้างนอกเมืองนิดนึง
อยู่ตรงแถวไหนครับ
ตรงแถวนู่นครับวัด
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรครับไอ้ฟาร์มม้า
อะไรเจดีย์ซาว ก็ถ้าอยู่ข้างนอกทางไปเชียงใหม่ครับผม
อ๋อครับ
ทางสายอะไรสายรถดอย
อ๋อ เรามาจากทางนู้นแล้ว
ก็ตอนม้าหยุดกระดิ่งแล้ว
เออมาจากเชียงใหม่
ทางไปเชียงใหม่นะล่องเข้ามาเขาอยู่ด้านติดถนนครับผม
คนบิดกระดิ่ง ม้าหยุดกระดิ่งแล้วคนบิดก
อ๋ คนดีดไงคุณลุงเขาดีดว่าเขาจะเลี้ยวหรือเงี้ยอะไรเขาก็จะดีด ดีดดิ่ง ใช่ไหม
มองเห็นกันดี
เหมือนแต่รถนะครับ
เหมือนแต่รถไงหน้าเห็นไหมน่ะแต่อยู่ฝั่งนู้นคุณลุงก็อยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวไปแวะถ่ายรูปตรงวัดเชียงรายสวย
ครับผม เออที่มาก็พักผ่อนหน่อยแล้วนะโอเคไหม
เหนื่อยหน่อยนะ
อันนี้สะพานอะไรครับเนี่ย
สะพานอะไรคะ
นี่สะพานออเรนจ์นะเขาเรียกสะพานออเรนจ์นะ
โอ้สะพานออเรนจ์
เป็นสะพานเก่า สะพาน100 ปี
อันนี้สะพานคนเดินใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อสะพานออเรนจ์นะครับ เราจะมาถึงวัดนี้แล้ว พาแม่มาถ่ายรูปวัด
เดี๋ยวต้องถ่ายรูป
ที่พาที่มาพักเหนื่อย
รถมาล่างเดียว
รถม้าที่เรานั่งครับ นี่ครับ ดูไม่เหนื่อยอะไรเลยนะ เออ ดูหายใจปกติเลยม้าเนี่ย
นาฬิกาทราย
นาฬิกาเฮ้ยใช่เหรอถามคุณลุงไหม
นาฬิกาอะไร
การครับ
เอ้ย
การ
มันหมุนไม่ได้
รถรุ่นนี้ยังได้แรง
ไปแล้วโอ้
กี่โมง9 โมง
โอ้
เจ้าของทำไป